ไม่ทำก็เสียแค่นั้นเองกูไม่กลัวใครอยู่แล้วไอ้เหี้ยของกูทำไว้เล่น
เออจริง
เหี้ยซาเวจโผล่หน้าเลยนะมึงแจนแหลนเลยนะไอสัตว์
เดจาวูจัดๆนะพี่ทุกครั้งที่มาทีซี
เจอแม่งอีกแล้วไอ้เหี้ย
แจ็คพี่
เออน้อง
ถ้ากับพกซุนนี่ผมบัฟเกี่ยวกับที่มันทำผมหายได้ปะ
ได้ดิ
โอเคพี่
มันจะไม่ได้ไอ้เหี้ยของเรามันทำหายได้ไอ้สัตว์
หนักเลยพี่แก๊ง
เออ
หนักเลย
แต่พวกมึงอะก็รีบซ้อมแล้วกันนะน้อง
ไอพี่
160ปะทะ40นะไอสัตว์
ถึงด้วยเดี๋ยวสิ้นเดือนมีคนลาเยอะมากครับผม
ไม่ต้องซ้อมหรอพี่แจ็ค
ซ้อมเถอะ
ผมหายมันออกตัวแรงดิพี่แก๊งเนี้ย
ซ้อมเถอะมึงเจอ พวก ในแข่งเอาพวกในแข่งให้เต็มที่ก่อน
ตรงนู้นก่อน
แก๊งไหนอุ้ม
ตอนเที่ยงเราก็ไม่เหงาแล้วล่ะสิตอนเที่ยง แต่ใครจะมากับฉันล่ะ
เดี๋ยวพี่มาด้วย
เพื่อนเอาปากแหลมๆแทงมันกะ
ไม่พี่
เอาปากฉกมันอะกะน้อง
ดูดเลือดมันกะ
ไม่เคยมีล็อกปีไทยอ่ะไม่เคยมาล็อกมาอยู่กันแล้ว
ช่วงนี้ญาติมาบ้านไง
แหมเหมือนมึงอยู่ไอ้ควายพูดมึงอยู่ไอ้สัตว์
สมัยตอนเที่ยงกูอยู่กูไม่อยู่ปะกูเคยไม่อยู่ปะตอนเที่ยงอะอยู่ตลอด
นี่อันนี้นี่เดี๋ยวกูจะบอกมึงนี่นะเดี๋ยวกูจะบอกมึงว่า คือเนี่ยมึงบอกว่าเที่ยงมึงเหงาใช่ไหมเนี่ยมึงจะไม่เหงาแล้วหลังจากเนี้ย
หาให้แล้ว
กูบอกตรง
แจ็คจัดให้หาให้แล้วไม่มีเหงา
เลยอ่ะวันนี้
แก๊งสองแก๊งบ่ายสองแก๊งดึกอะเงาเลย
เสียของได้สัตว์แต่เสียหน้าไม่ได้ว่ะโทษที
ถูกพี่ถูกอันนี้ผมเห็นด้วยนะ
อยู่แล้วตอนเที่ยงหายเท่ากับเสียหน้าแค่นั้นแหละ
เราพูดไปเลยว่าเราลา
จริงเพื่อน
ลากันเยอะมาก
บอกไปแล้วบอกไปแล้วชิวชิวชิว
ถ้ากลัวก็ไอ้นี่ไปเลย
ญาติมา
ไม่หลังจากเนี้ยเขาไม่หายหรอกแต่มึงอะอย่าหายกันนะเที่ยงมึงอะ
เสียของ
แจ็คเราไม่เคยหายเพื่อน
เสียของไม่ว่าแต่ของไม่มี
ไอ้ไทยแต่ลาวันไหนนะเพื่อนมึงอะ
จันทร์อังคาร
เอาไงว่ากูไม่กลัวนะจริงๆ
พี่เคยมีกาแฟ
ถ้าโดนเยอะกว่านี้ก็ได้
มึงเข้าไปนอนทีซีดิ
เออ
เตียงข้างบน
ทีซีอุ้ม
อุ้มไหนอุ้มไหนพี่
ให้ซื้อออกมา
กูอีกแล้ว
พี่ทีครับพาผมไปนอนหน่อยได้ไหมครับ จะรับละ
เข้าไปนอนหน่อยครับ อุ้มออกมาด้วยครับอุ้มออกมาด้วยหมายถึงอะ
ได้ค่ะได้
เหมือนกันครับ
จันแหลนเลยนะไอสัตว์
เขาไม่ด่าคนครับ
พี่คะฝากรีโหลดให้คุณหวังอีกคนนึงหน่อย
ขอเป็นผู้หญิงมาอุ้มนะ
เหมือนมึงทันข่าวอะไอเด็กเหี้ย เอานอนด้วยครับเอานอนด้วย
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่เอาพี่ชายโอ้โหเอ้ย
ไปครับไป
ผู้หญิงไม่ว่างเลยครับผู้หญิง
เอ้ยแป๊บนึง
ไม่ใครว่าง
เอาใจด้วยครับเอาใจด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหทำไมครับ มีเจ้าของแล้วเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ปล่อยเลย
อ่ะเนี่ยปล่อยแค่นั้นเนี่ย
ขโมยเสื้อพี่ผมไปไหมครับ เอาเสื้อพี่ผมมาทีสีเอาโอ้ เออโอเค เหี้ยเอาพี่ผมมายืนโป้ย
พี่นอนอยู่น้อง
พี่ผมก็นึกว่าเขาขโมยเสื้อพี่ไปเอาพี่มายืนโป้ยอากาศยังหนาว
เฮ้ยแต่ว่าฮกซุนอาวุธไม่ถึงครึ่งแก๊งได้อยู่ชิล
ใช่พี่ผมไปถามเขามาเมื่อวานอ่ะเขาบอกที่จบมาล่าสุดเขาก็ได้ของน้อยมั้ง
น้อยดิยี่ฮาเลมมีอะไรให้ไหลสัตว์
ไม่มี
ควยสภาพบ้านยังไม่ซื้อเลยเฮีย
โอ้โห ไปถ่ายเข้ามาด้วยตังค์เมื่อคืน
เหรอ
ใช่มันต่อยผมตาย
เฮ้ยแต่ว่ามันตีกันจบเหลือแค่สองคู่เราแล้วนี่ใช่ปะ
เอาแต่มันนี้จบแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มีอินเวดดัมเฮดแล้วก็เราไง
เดลิเปอร์จบวันเดียวเลยอะ
เดลิเปอร์จบ
เดลิเปอร์อะ
เออเอเอกับเอเอกับเทเลริส
จบวันเดียว
ใช่
เริ่มแล้วเหรอพี่แก๊ปที่ใบอะ
แล้วเริ่มแล้ว น่าจะ20
เออโอเอเดกับเทอร์ลิสนี่น่าจะหลายวันอยู่อะพี่ผมว่า น่าจะวันสองวัน
เมียผมท้องลูกชายแจ็คช่วยตั้งชื่อเล่นให้หน่อยได้ไหมครับ ชื่อแจ็คไหมล่ะ <laughs> นี่ก็ไม่ใช่ชื่อเล่นชื่อจริงผมเหมือนกันนะชื่อแจ็คไหมล่ะ
โอ้ยพอดีเลยเลือกไม่ได้พอดีเลยวันนี้กินอะไรดี
น้องงอบงอบหน้ามึงอะน้องงอบ ว่าไงครับ
ดูเกม
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่เป็นไงบ้างครับพี่
ว่าไง
มีตี
มึงเล่าประวัติตอนที่มึงไปเล่นสงกรานต์แล้วใส่กูได้
มีนิดหน่อยแล้วมีนิดหน่อยนิดหน่อย
อย่าเลยเดี๋ยวพี่แจ็คเขางงวันนั้นมีพี่แจ็คด้วยหรือเปล่าวะเขายืนอยู่ข้างๆอ่ะ
อะไรวะ
บอกวันนี้ผมไปเล่นสงกรานต์พี่
เออวันว่าไปดูดิมันจะตรงกันทุกรอบไหมอ่ะ
คือผมไปเล่นสงกรานต์มาเดี๋ยวผมเล่าให้พี่แจ็คฟังถ้าผม
อ๋อนี่นี่นี่บอลบอลนี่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 แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูมีอะไรจะให้ฟังแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอพี่แป๊บหนึ่งนาที
ขอให้ อ่ะ
ไปกันทั้งคู่เลยเฮียเอาแล้ว
ไอ้ว่าถึงนาที
พี่บอลมึงดูในมือพี่เขาดิ
แล้วก่อนบอลไม่น่าเลยว่ะ
บอลเก่งต้องดี
ไอเหี้ยหัวนี่ใครอ่ะไอหัวเนี่ยไอหวังเหรอ
เนี่ยเดินไปดู
เฮ้ยผมไม่ดีนะผมไม่ดีผมไม่ดีอะ
เดี๋ยวพวกผมไม่ดีเหี้ยอะไรมึงใส่สุดแล้วมึงเป็น
นี่บอล
พลังอ่ะ
น้องต้นน้ำก็คือ OC ก็คือเป็นน้องผม
โอ้ย
เรียนมอเดียวกันนี่แหละเป็นรุ่นน้องกูยังรับน้องให้แม่งอยู่เลยให้กินน้ำบุหรี่อะบีบบุหรี่ใส่จานแล้วให้กินอ่ะ
เย้เด้อ
ล้างถุง
น้องต้นน้ำ
รุ่นใหญ่จัดเนี่ย
ต๊อปเหมือนกันต๊อปก็เรียนมอเดียวกันต๊อปก็เป็นรุ่นน้องแล้วก็แต่ว่าเอสเนี่ยอยู่รุ่นเดียวกันเอสก็คือเป็นเพื่อนกันเอสก็คือเป็นเพื่อนกันเลย มีเอสด้วยมีรีคอนเน็กเอ็กมีทักลี่ก็คืออยู่คณะเดียวกันหมดแต่คือผมเป็นพี่ใหญ่ไงสมัยที่ผมเรียนอะผมเป็นพี่ใหญ่ เรียกว่าเป็นพี่ใหญ่สุดสุดของอ่ะพูดตรงๆก็คือน้องน้องต้นน้ำ
เป็นไงกูได้เทปบันทึกภาพนี้มา
แม่ง
เข้า TC เลยเรื่องเนี้ย
คนตัดต่อพี่มันมีคนตัดต่อไปแน่เลย ไม่ใช่หรอก
มันมีไม่กู
ใช่หรอก
กูได้คลิปมาไงมีเขาส่งมาให้กูไงเขาบอกว่าสมัยเรียนพี่เรียนกับพี่บอลจริงเหรอครับกูก็บอกว่าใช่ครับน้อง แต่พี่ก็ไม่รู้ว่ามึงจะขายพี่อย่างเงี้ยน้อง
ไอบอลไอบอลไอเลสบอกเลยเบลล่างด่วน
ผมไปก่อนดีกว่าพี่ไว้เจอกันนะพี่ใหญ่
ไปไหนบอล
เอาไอสัตว์มึงไม่อะไรจะคุยกูแล้วไงบอลไม่คุยกูแล้วเหรอ
ไปด่วนพี่เออมาพี่มีเรื่องด่วนพี่
โอเค
เดี๋ยวอันนี้คุยกับบาเลนต่อเลยครับ บาเลนพอจะทราบเรื่องหรือยัง